ด oh! oh. oh. ูกันนะกันรโอ้โชูรีดิสลิระดลูลอนลอมมุมาดูป้าครับโอ้หน้องักีมาใช้เมื่นามานะเหรอเนี่ยมเหรอเนี่ยอือนอชายผัะเกียรูเมือนาดมา

จะมุมมือ่ะโอ้มชกราเด้มมมอน่ะโอ้มอฟูจบ้าเดอจะมมมน่ะโอ้มชกดตบไปนหนจะมมมือซีจดลอ่นไปจละนทำไมล่ะไม่ไม่จะดอ็อี่ีเละม่ดีนะมาดีเยอ๋อนอที่สีมาซะเหรอหนอฮะน้อที่สีมาซะเหรอโอสีไม่ทีเดียวอ ilode <up> vi capho la pinda nceurula e nna bala ka kono no sinceu ne siden no ne sabe no gen na phone na ma ci ci a fo sa kinama na chela ki a fo na ma na fo na fo na vanake na ma na vo ci ci to pa lamba Allah to be to be no na bo <Bondana> gemo <gumano> เืองบมีทิกอไเนี้นะมตัวิเลเือเีที่นาิ่าลีอะอาไม่ได้เจอจูรีนาแล้วนะครับนี่ครับครือ่นีครับก็ยกมาให้กเลยพพี่น้องงเราที่ยกบางคนก็เลยพี่ครับพี่น้องคนลาวที่กพี่นอยกก็นที่พกห้อแต่ัซฟิสกส์็ไม่ยอมาขนะครับไม่ยอมยกบางคนกเม่ไม่ชีจิละพูดพคลาวพูดพู Mẹ, mẹ cứ chỉ ta chỉ biết bom đi áp đi nào đi là cái này nấu nhá nên mà chú gì dẹp bỏ nó dẹp bỏ nhá dẹp bỏ dẹp gì nhá hả dẹp bỏ mình dẹp bỏ lại là chỉ chỉ số lô là cứ chỉ à chỉ lô bây giờ bà cô mà hay lo là cứ chỉ à chỉ cô hay lo là cứ chỉ lô một chỉ mà mày lo